อธิบดีกรมราชทัณฑ์ คุณสหการเพชรนรินทร์ นายแพทย์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์รองอธิบดีราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพรวมทั้งผู้คุมต่างๆออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่ กรมราชทัณฑ์ บอกว่าเหตุที่ต้องพาทักษิณเดินทางมานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ เนื่องจากทักษิณเกิดอาการป่วยวิกฤต ต้องใช้เครื่องมือพิเศษเครื่องมือเฉพาะทางในการรักษาตัวทักษิณชินวัตร อาการป่วยของทักษิณนั้นเดิมมีอาการป่วยอยู่สี่โรคเมื่อมาถึงราชทัณฑ์เกิดการป่วยวิกฤตกำเริบขึ้น โรงพยาบาลราชทัณฑ์จึงต้องส่งตัวทักษิณชินวัตรมาที่โรงพยาบาลตำรวจเนื่องจากต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทาง นี่คือคำยืนยันวันแรก ของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ คำยืนยันคำนี้ตรงกับคำยืนยันของพลตำรวจตรีโสพลรัตน์ นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นยศขณะนั้น นายแพทย์ใหญ่โสพลรัตน์อธิบายบอกว่า ทักษิณชินวัตรป่วยวิกฤต ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอย่างเร่งด่วน นี่คือคำยืนยันจากคณะแพทย์หลังจากนั้นมา นักการเมืองทุกคนก็ออกมาอธิบายโดยเฉพาะนักการเมืองของฝ่ายพรรคเพื่อไทยออกมาพูดทำนองเดียวกันว่าทักษิณป่วยวิกฤตป่วยวิกฤตและป่วยวิกฤต จำต้องอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ ครบหกสิบวันอธิบดีก็บอกป่วยวิกฤตครบเก้าสิบวันบอกป่วยวิกฤต ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวัน พลตำรวจเอก ทวีสอดส่อง ก็อธิบายบอกป่วยวิกฤตต้องนอนรักษาตัวต่อครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันป่วยวิกฤต ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้อง ทำการ พักโทษเป็นกรณีพิเศษ ดังนั้น คำว่าป่วยวิกฤตมันถูกอธิบายจากฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐมาตั้งแต่วันแรกใช่ไม่ใช่